อืม อ้าว เรามันกากเนี่ย นี่นี่ เฮ้ยได้ยินเสียง เมื่อกี้เราได้ยินเสียงไก่ อ้าวทำไมไม่เปลี่ยนอาวุธให้ล่ะเออกว่าจะเปลี่ยน โอ้โหเราเก็บของกันกลางถนนเลยเนี่ย เสี่ยงเหลือเกิน อ้าว ไป อืมสัตว์หมดแล้วสินะวันนี้ เก็บหินดีกว่า วิ่งไปทุบหินแล้ว ยอดอ้าว นี่นี่ เอายิงไม่โดนอีก อืม อืม อืมแป๊บหนึ่งนะ เออ ผมเล่น Brave Frontier ไปด้วย เก็บเวลอยู่ <laughs> โทษด้วยนะแป๊บหนึ่ง ใครเล่นก็ add ผมมาได้นะเดี๋ยวผมใส่ ไอ ดี Brave ไปให้ ใต้ใต้คลิปนะ ใครมาเล่นก็ add add กันเถอะ ผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก เพิ่งเริ่มเล่นนะนะเวลเจ็ดสิบกว่า ไปไหนต่อดีล่ะเนี่ย มันช่างโล่งว่างเปล่าซะจริงๆ อืม เก็บหินดีกว่าเพราะหินไม่ค่อยมีเอาไว้สร้างธนู เฮ้ยแถวนู้นอ่ะเหมือนมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เฮ้ยมีหมีด้วยหรือเปล่า หมีกับหมาป่าโอ้ยากเลย สู้มันเนี่ยมา ขอสู้กับหมาป่าสักที ประมือด้วย ยากนะครับเพราะมันวิ่งเร็วมากมันจะคิวเราได้ ข่วนไม่กี่ทีหน้าเราก็ทิ่มแล้ว โอ้ โอ้โนนี่มันดง ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ามองไม่เห็นครับ เสียเปรียบ แล้วมันอยู่เยอะด้วยทั้งหมีทั้งหมาป่าโอ้ ฝากไว้ก่อนนะแก เอาละผมก็จะมาเก็บ นี่ เก็บหินรัวๆ อืม วิ่งขอดูวิวที่สูงหน่อยสิเราอยู่ไหนแล้ว โอ้ เราเดินไปทางนั้น ไปทางไหนดีอะ ทางนี้ก็ได้ คราฟอะไรดีดูก่อนมีอะไรน่าคราฟเนี่ย อืม campfire sleeping bag wood stock box wooden door wood shelter อืม สร้างบ้านอยู่แถวไหนดี ซองนี่ดีกว่าแถวนี้เลยเพราะมันมีเงา มันบังได้ นี่นี่ไหม อ่ะ ลองดู เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ไปหาที่ที่มันดีกว่านี้ แบบเป็นซอกเลย หลบได้ ปลอดภัยกว่า อันนี้มันยังโล่งๆหน่อย ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ อืม เฮ้ย จะมืดแล้ว ใจเย็นนะ ที่ผมวิ่งเรียบนี่ก็คือผม กันคนนะครับ อีกอย่างมันป้องกันตัวได้ ดูในเซิร์ฟสิ มีกี่คน สี่คนแล้วครับ อืม เอาไงดีครับเนี่ย หาที่อยู่ดีกว่ามั้ง ไม่อยากเจอคน เดี๋ยวมันฆ่าเราเอาของ ธนูนี่ยิง น่าจะยิงทีเดียวตายนะ ถ้าใส่ตัวเปล่านะ ถ้าผมคาดไม่ผิดเนี่ยนะ วิ่งเร็ว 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 เออ อยู่ เออ อยู่ตรงนี้ work นะ ผมว่า ไม่ได้เลยตรงนี้ แต่ว่ามันไปหาอาหารไกลไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ตรงซอกที่เดิมนั่นก็ดีนะ เออ ตรงนี้ก็ใช้ได้ โอ้โห ตัวเราพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ เจอคนนี่เหมือนเล่นเกมชูตติ้งครับ แบบหลบๆ จุ๊บจุ๊บจุ๊บกลมๆ มองๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิงเราหน้าทิ่ม ย่อกระโดด เฮ้ย นั่นมันคนหรือหมาป่าวะ สีแดงๆเห็นไหมเมื่อกี้ เฮ้ย ตรงนี้ก็ดีเนี่ย อืม เออ ตรงนี้ก็ work เอ้ย ไม่ work แล้ว มีที่ นี่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้หินเต็มเลย อืมมันจะมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันจะอันตรายนะจ๊ะ หาที่ก่อนดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้กำลัง work เลย อืม ตรงนี้แล้วกัน ขี้เกียจวิ่งแล้ว หรืออยู่บน